ไม้มงคลเสริมดวงประจำวันเกิด ของคนเกิดในวันต่างๆ มีต้นอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวี ในคลิปนี้มีเรื่องราวของไม้มงคลเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดในวันต่างๆ มาฝากกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ไม้มงคลเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ได้แก่ต้นโป๊ยเซียนส่งเสริมในเรื่องโชคลาภจำปานำโชคมาให้ ราชพฤกษ์ส่งเสริมในเรื่องของชื่อเสียง ต้นกุหลาบเสริมความสง่างามต้นโกศลบ้านเรือนอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ สำหรับไม้มงคลเสริมดวงท่านที่เกิดในวันจันทร์ได้แก่ต้นวาสนาช่วยให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาในเรื่องต่างๆ ต้นโป๊ยเซียนมีโชคมีลาภโดยเฉพาะเวลาที่โป๊ยเซียนออกดอกนั้นจะนำโชคลาภมาให้ ต้นจำปีช่วยให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ต้นกวนอิมส่งเสริมในเรื่องของการเงิน ต้นมะลิส่งเสริมเรื่องความรัก ต้นมะม่วงเงินทองเหลือใช้ พลูด่างชีวิตเจริญรุ่งเรือง ต้นมะยมช่วยปกป้องสิ่งไม่ดีไม่ให้เข้ามา ไม้มงคลเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ต้นเข็มเชื่อว่าปลูกไว้แล้วทำให้มีความฉลาดหลักแหลม ต้นโป๊ยเซียนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเจอแต่เรื่องดีๆ ต้นชบาชีวิตมีความเจริญก้าวหน้า ต้นกุหลาบมีความรุ่งเรืองในชีวิต ต้นพญายอชีวิตราบรื่น ต้นโกศลเป็นกุศลปลูกไว้แล้วจะพบแต่สิ่งดีๆ ส่งเสริมความดีงามในชีวิต ต้นไม้มงคลสำหรับคนเกิดวันพุธได้แก่ต้นกล้วย บ้านเรือนร่มเย็นเป็นสุข พลูด่างชีวิตเจริญงอกงาม ราชพฤกษ์มีชื่อเสียงโด่งดังขจรกระจาย ต้นกุหลาบส่งเสริมความสุขสมบูรณ์ให้ชีวิต ต้นโกศลส่งเสริมคุณงามความดีเป็นกุศลเป็นสิริมงคล ต้นโป๊ยเซียนจะนำโชคลาภมาให้ ไม้มงคลสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีได้แก่ต้นจำปีเสริมชีวิตรุ่งเรือง มะลิเสริมให้คนรอบข้างมารักใคร่ ต้นกุหลาบเสริมความสง่างามน่านับถือ ต้นพุธความเจริญมั่นคงในชีวิตและครอบครัวอีกด้วย ไม้มงคลเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ ดอกกุหลาบเสริมความสง่างามโป๊ยเซียนมีโชคลาภ ดอกอัญชันประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆ ต้นเข็มส่งเสริมให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า มีความฉลาดหลักแหลม ต้นโกศลบ้านเรือนอยู่เย็นเป็นสุข ไม้มงคลเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ ได้แก่ต้นวาสนา สมหวัง สมปรารถนา ต้นกวนอิม ร่ำรวย มีเงินมีทอง จำปี เสริมหน้าที่การงาน ต้นมะม่วง ช่วยให้มีความร่ำรวยมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็คือไม้มงคลสำหรับท่านที่เกิดในวันต่างๆนะครับ ท่านสามารถที่จะเลือกต้นไม้ที่ชอบ และทำเลที่เหมาะสมมาปลูกไว้ในบ้าน เพื่อเสริมดวงเสริมในสิ่งที่ต้องการได้นะครับ แต่ก็ยังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ